ค่ะ วันนี้เราจะมาตะลุยเยาวราชด้วยงบ แปดร้อย บาท ไปกันเลย อันนี้อันนี้เพื่อนหนูไปเอาเงินเข้าก่อน
ค่ะวันนี้เรามาอยู่ร้านฮะเก๋าเยาวราชนะคะฮะเก๋าเยาวราชก็คือมีแบบมีหลายอย่างมากทุกคนดูมีทั้งจานหลักจานเดี่ยว แล้วก็ทานเล่นหรือว่าจะเป็นซุป แล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็มีของหวานด้วยแล้ว แล้วก็ดูทุกคนดูมีติ่มซำด้วย
เป็นทั้งหมดอะที่เราอยาก
แล้วก็ที่นี่ไม่ได้มีแค่อาหารคาวนะคะ มีอาหารหวาน
เนี่ยมี
ก็มีหมันโถเดี่ยวนะคะ ที่แบบที่บันนะคะ เป็นสตรอเบอรี่
งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ
หนึ่ง
นี่นะคะก็คืออาหารของเราที่เราสั่งไปคือถึงแล้ว พูดดังๆหน่อยก็ได้
เชี่ยไม่โฟกัสวะ
ชิมอะไรกันดี แล้วก็จะมาชิมอย่างแรกเลยนะคะ เป็นทอดมันกุ้งค่ะ ดูสิว่าน่ากินมาก
ทำไมเราไม่ชิมสองอย่างเลยล่ะ อันนี้ด้วย
โอเคค่ะ เราจะมาชิมอย่างแรกเลยนะ มาชิมทอดมันกุ้ง พี่พี่หยิบตะเกียบมาพี่หยิบตะเกียบมาเยอะ มีสี่ชิ้นพอดีเลย
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
นี่นะจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มนะ
แล้วเรากินพร้อมกันไง
หยิบเลยพี่หยิบ
พิชิตกุ้งยังไม่ตาย
อะไรนะ
ไม่ใช่ใช้ส้ม
ใช้ตะเกียบ
ใช้ไม่เป็นเหมือนกันอะแต่ว่าหนีบไปอยู่
อะ
นี่เอาง่ายมาก
อะไรอะไรอ่ะหนึ่งสองสาม
มันเก็บภาพไปหมดนะ
อืมยังร้อนเลยอ่ะ
กุ้งกุ้งดูกุ้งนะคะ
นี่คือทอดมันกุ้งเนื้อกุ้งแน่นมาก
เนื้อกรอบมาก
เนื้อกุ้งไม่มึงมึงถามพี่เขาบ้างนี้พี่เขาบอกว่าเนื้อกุ้งแน่นมากมึงได้ยินไหม
เนื้อกุ้งแน่นมากเลย
อร่อยมากค่ะน้ำจิ้มหวานๆนะกุ้งยังเป็นตัวอยู่เลยนะแล้วก็มาส่งได้สักพักแล้ว
ซูมไม่ได้
พอแล้ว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 
ต่อไปนะคะเราก็จะไปชิมจีบหมูเลย อันนี้มันเป็นเขาแหละคนละที่
ที่หมู
นี่นะคะจีบหมู คุณพี่แยกให้หน่อย คุณพี่กินด้วยดิ
อ้าวพี่เขาไม่กินเหรอ
เดี๋ยวเขา
เว้ย
นี่นะเนื้อหมูแน่นๆ คำเดียวอ๋อนึกว่ากินคำเดียวหมดเลยนะ อืม โอเครสชาติแบบว่า ไม่เค็มเกินไม่ไม่แบบไม่เดไม่โดดเกินอ่ะ กินข้าว ค่ะต่อไปเราก็จะรีวิวซาลาเปาไหมคุณนำมาไปชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาแบ่งกัน
ไอ้เหี้ยอิ่มแล้ว
ไม่คุณนำเปิดแหวกให้เขา
เดี๋ยวก่อนค่อยได้ไหมอ่ะ
เชี่ยแม่ง
มันก็ต้องต่อเนื่อง
โอเคโอเคโอเค เอาเอาอันนี้ก่อนไม่ได้เหรอ
ว่า
พี่
คิดมันไม่ยาวแล้วกูว่าต้องตัดละ
พี่เลย
ไม่ไม่แบ่งกันล่ะ ก็กินเลยค่ะเก่าที่มัน
แม่งมึงเหมือนแบบ
ต่อไปก็จะเป็นฮาเก๋า
มึงเหมือนคุณย่าที่หยิบอาหาร
เนี่ยเขาจะเป็นฮาเก๋า จริงๆมันมีสามสีค่ะแต่ว่าอันนี้มีสองสีเพราะว่าอีกสีหนึ่งหมด นี่นะ มันจะมีน้ำซุปอยู่ข้างใน นะนะ เขาเขาจะกินอันนี้ เขาจะมากินแล้วนะอืม
รอ
อืม
ไปต่อไปต่อไปต่อนี่
อันนี้เหมือนจะเป็นไส้ผัก
อันนี้ไส้ผัก น่ากินมาก เนี่ยจะกินยังไงดีวะ
เละหมดแล้วอามเละหมดแล้ว
อร่อยมากเลย
มันรับพี่แล้ว
นี้จะมาชิมหลอดผักโขมชีสนะครับ อร่อยมาก
พี่ขอเสียงดัง
อร่อยอร่อยมาก
รสชาติเป็นไงพี่ขมไหม
ก็ไม่ขมมากครับ แล้วก็น้ำซอสกำลังดีเลยอร่อย
ต่อไปอีกอันหนึ่งอันนั้นพี่รีวิวไหม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลอดกุ้งนะครับ ดูเนื้อกุ้งครับ
กุ้งเน้นมาก เน้นๆเลย
อ๋อ ยำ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 
อร่อยมากครับเนื้อกุ้งกรอบมาก
พี่เขาเคี้ยวไม่ถึงสามนาทีไม่ถึงสามนาทีอะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมากินซาลาเปากันดีกว่า อันนี้ แบ่งครึ่งมา อันนี้จะเป็นซาลาเปาไส้
แบ่งคนละสองคนละสอง
ลาวาไข่เค็มนะคะ เราแกะกระดาษก่อน แค่นี้ก็ทะลักออกมาแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ย น้ำต้องลองไว้
เอ
มามาก่อน
อเขาไม่รู้ว่าไส้
เละ
ก็ไปเทในจานนี่ไปนั่นเล่นใน
มันอยู่ตรงนี้
เลอะเทอะชิบหาย
จาน
มีทิชชู่ไหม
ที่ร้าน แค่นี้ก็ทะลักออกมาแล้วดู
นี่ไงน้ำจิ้ม
นี่
อี
เอิงไม่อีเหี้ย
เอาไงดี เอาไงดี เขาว่าเขามันต้องกัด แยกอากาศกัดกินนะ อื
อืม
ม นี่นะคะไส้เยอะมากเยิ้มๆ
ให้พี่เขาด้วยให้พี่เขาด้วยพี่เขาบทน้อยอ่ะพี่เขาบทน้อย
พี่ค่ะ
พี่แล้วพี่บทน้อยอ่ะ
อร่อยไหม อืมเดี๋ยวชิมมั่ง อืม เนี่ย ยี่สิบอันอะ อร่อยมากค่ะ
เนี่ยให้พี่เขาให้พี่เขา
จะให้ยังไง
ให้พี่เขาถือเอง
ไม่อันนี้ไง
เนี่ย
พี่กินเลยหนูไม่กินแล้วหนูหนูไม่ชอบอ่ะ
อันนี้ก็ดีอะไร
พี่บอกเอาทุกอย่างให้กู
หนูไม่ชอบไส้นี้
ลาวาไข่เค็มที่อร่อยมาก เทใส่จานแล้วหน่อย นี่ไส้เยิ้มๆทารัก
มืออย่าสั่น
อื
เวอร์
ม
เยี่ยมมาก ตอนนี้นะคะเราก็ทานกันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ จุดสังเกตมันจะอยู่ ตรงไหนคะคุณอา
อยู่ตรงถนนแปลงนามแล้วก็เป็นตรงธนาคาร ยู โอ บี สีฟ้าๆ
นี่นะคะร้านจะเป็นสีแดงๆตรงนี้เลยค่ะ ชื่อร้านฮะเก่านะคะ
จะบอกว่าอร่อยมาก
ราคาย่อมเยาอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ นะบ๊ายบาย